สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ทุ่งนาครับ ฝนตกครับ ดูครับช่างอยู่ตากฝนครับโอ้ยสุดยอดเลยช่างคนนี้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ดูครับ บอกให้หลบฝนก็ไม่ยอมหลบครับ โอ้ ยับเป็นตีไหน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้เจ้าวีหนึ่งไดชาร์จพังครับ เอาไดไปทำมา ช่างนี่สุดยอดจริงๆครับ ดูครับฝนตกครับ ขุดใกล้เสร็จแล้วครับเสียโอนนี่ ไดมาพังก่อนครับ ขุดย้ายดินครับ เวียงขุดเวียงครับ <laughs> โอ้ช่างเปียกมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ มีด้วยเหรอครับช่างแบบนี้มีไหม <laughs> ฮะช่างแบบนี้ในโลกมีไหมครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ ย่างยับเจียง <laughs>
กินได้มาดิลงมาดิ
อ่ะตอนนี้ก็ยังตกปรอยๆอยู่ครับท่านผู้ชม ยังตกมาเรื่อยๆครับ โอ้ ฝนซาหน่อยช่างจวบก็มาแล้วครับ เห็นกล้องไม่ได้เลยครับวิ่งเข้าหาครับ
จัดไปอย่าเสียครับ อย่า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 ซีเรียสนะครับเห็นแต่เสื้อใส่แต่เสื้อเดิมๆมันมีหลายตัวนะครับต้องเข้าใจหน่อย
ไม่ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม <laughs> มีตัวเดียวครับ
เห็นมาทีไรก็ใส่แต่เสื้อตัวนี้ครับมัน จะใส่สีแดงก็ไม่เข้ากับตัวครับ
<laughs> เห็นตัวเดียวครับอย่าไปเชื่อช่างนะครับท่านผู้ชม <laughs> มีอยู่ตัวเดียวครับโอ้โห <laughs> ใส่แต่เสื้อเดิมๆครับทำไมมีเสน่ห์ครับผมไม่เข้าใจครับ สาวๆเขามองตรงไหนครับ สาวหรือแม่ไม้เนาะ ดูครับ
บอกคนเราอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
เปียกหมดแล้วครับช่างนี่ โอ้ บอกให้เข้าร่มเข้าร่มไม่เข้าครับ นี่ต้องจัดกระทิงแดงให้แล้วนี่
เพราะเนื่องจากเขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะ
<laughs> ตอนนี้กำลังฮิตครับ ช่างนะครับฮิตคนอื่นไม่ฮิตครับ มีช่างคนเดียวเลยที่กินกระทิงแดงครับ <laughs> ช่างเอาไดมาใส่แล้วครับท่านผู้ชม โอ้น้ำใสปิ้งเลยครับ กินได้ครับกินได้ น้ำบ่อ ฝนก็ร่วงลงมาเรื่อยๆครับปรอยๆ